รีวิว DRAGON BALL Glitter and GLAMOURS นะครับผมตัวนี้ก็เป็น LUNCHI นะครับอ่าเป็นงานสาวๆกันบ้างนะครับผม ด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ด้านบนนะครับผม ซึ่งงานสาวๆพวกนี้เขาชอบทำมาสองเวอร์ชั่นสองสีนะครับผมตัวละนะ อ่า อย่างตัวนี้นะครับผมเห็นไหม ก็มีสองสีนะสองเวอร์ชันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันนี้เนาะ ภายในกล่องนะครับจะมาทั้งหมดมีส่วนหัวนะครับผมถอดได้นะครับ แล้วก็ส่วนปืนตรงข้อมือก็ถอดได้นะครับเป็นก้อนแล้วก็ก้อนคำนะครับผมก็จะกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นส่วนนะครับผม สูงยาวเขาดีนะครับตัวนี้ figure ก็จะมาในลักษณะของ LUNCHI นะครับ ในร่างห้าวนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าร่างห้าวนะครับผมจะมีร่างเรียบร้อยกับร่างห้าวนะครับ อ่านี่ดูใกล้นะครับผม จริงๆตรงนี้ผมชอบนะ ไม่ต้องบอกก็น่าจะเดาออกนะครับว่าชอบอะไรนะครับผม <laughs> เซ็กซี่มากๆนะครับผม อ่าการแต่งตัวก็จะเหมือนอ่าคล้ายๆกับ Tomb Raider นะครับผมอ่ามือปืนประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับผมเสื้อก็จะเป็นแบบเอวลอยนะครับนี่ โชว์หน้าท้องนะครับผมกางเกงก็จะสั้นๆประมาณนี้ อ่าแล้วก็จะมีอาวุธ ครบครันเลยนะครับ กล่องใส่กระสุนมีปืนพกนะครับอ่ารัดกับต้นขาเอาไว้นะครับผม อ่าส่วนมือฝั่งนี้ก็จะถือปืนนะครับอืม อ่ารายละเอียดก็ค่อนข้างดีนะ แต่ปืนเนี่ยจะเป็นโทนเดียวนะครับผม แต่ว่าจะทำแบบพวกรายละเอียด แมกกาซีน ปุ่มอะไรเงี้ยอ่า ฝั่งนี้กันบ้างได้ปีนปืนพกสั้นนะครับผม งานดีอยู่นะ หมายถึงการปั้นดีนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่งานดีอย่างนั้นนะ <laughs> อ่านี่ข้างหลังนะครับ อ่าเพิ่งสังเกตเห็นว่าการลงสีจะเป็นแบบแนวโทนเดียวเลยนะครับผมอ่าก็จะมีไฮไลท์อะไรเนาะเพราะว่า อ่า figure ผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะมีกล้ามเนื้อนะครับผม ถ้าเป็นแบบพวกโกคูอะไรเงี้ย ลายกล้ามเนื้อเขาจะแบบว่ามีการลงเงาลงไฮไลท์เนาะ อ่านี่มือข้างนี้จะเป็น ถือระเบิดนะครับผมอ่ามีหน้าตานะครับ น่ารักจริงๆเลย จะมีผ้า เขาเรียกอะไรอะที่คาดผมนะครับผมอ่านี่ ส่วนผมก็จะเป็นโทนเดียวเช่นกันนะครับ จะทำเป็นแบบอ่ารายละเอียดของเส้นผม ประมาณนี้ รองเท้านะครับรายละเอียดของรองเท้า ก็จะเป็นบูทนะครับผมยาวๆหน่อยอ่ะ คาวาอี้มากเลยนะครับตัวนี้ ส่วนสูงตัวนี้นะครับผม ตัวนี้วัดจากพื้นถึงปลายผมประมาณยี่สิบหกเซนนะครับ ค่อนข้างสูงนะ จริงๆงานสาวๆผมก็มีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ สวยอ่ะ <laughs> ชอบมาก ตายแล้ว สิบแปดบวกไหมครับ สวยสวยสวย รายละเอียดของ LUNCHI ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่เพจ DB Toys Model เช่นเคยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ